อ่ะลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลงเครื่องเรียบร้อย
ลงเครื่องแล้วลงเครื่องแล้วโอเค
ลงเครื่องแล้วคุยฟังเมื่อกี้อยู่บนเครื่องอะรู้สึกแบบว่าแบบ exciting มากๆเลยทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ภาคพื้นดินแล้วนะคะ
หนึ่งห่อแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมาก เอาจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ใครได้ไปก็คุ้ม เพราะว่าทานแล้วมันลงทุนกับตัวเอง
ถูกต้อง
ลงทุนกับอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนกับตัวเอง
อืม
บ้านร่างกายเราก็เหมือนบ้านนะแม่
อืม
มันมีหลังเดียว เพราะฉะนั้นก็
ถูกต้อง
ลงทุนก็ลงทุนดีๆสักหน่อย บางทีของที่ถูกมากๆ หนูว่าต่ำกว่า390เนี่ยบางทีมันก็อาจจะต้องดูในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย
ingredient เขาบอกว่าให้ดูเรื่อง ingredient ข้างในเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าตัวกลูต้าดรกังนำเนี่ยเป็นกลูต้าที่เขาเรียกว่าได้รับการพัฒนาจากคุณหมอนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะอยู่ใต้ภายชื่อคำว่าดรกังนำด็อกเตอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าตาสีตาสาจะได้มาง่ายๆนะคะ
ถูก หอม ถูก
คำว่าดรกังนำนะคะทุกคนค่ะต้องมีเขาเรียกว่าต้องผ่านอะไรมากมายถึงจะได้คำว่าดรกังนำแล้วตัวนี้นะคะมีหน้ามีตาไม่ใช่ว่าอุ้ยเป็นเจ้าของแบรนด์ใน
ถูก
A ใน B ใน C เป็นเจ้าของกลูต้าขอโทษนะคะไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือเจ้าของคือดรกังนำค่ะ
ถูก
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณแบบว่ากินแล้วปุ๊บ อุ๊ย ฉันรู้สึกไม่โอเค คลินิกใกล้บ้านคุณค่ะ 36 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ การันตีได้แล้วนะคะ
ถูก
แล้วตอนนี้นะคะ ใครที่แบบว่าซื้อทันให้กดตะกร้าให้ชำระเงินนะคะ เพราะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ไม่ใช่กินแล้วจะสวย พอสวยปุ๊บเกิดความอะไร มั่นใจ
มั่นใจถูก
แล้วทำไมมองหน้ากันแบบนั้นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว
มั่นใจอ่ะ ก็สวยทำไมฟ้า
ถูก
ทำไม ฮะแล้วราคาเป็นไงลูก
ถูกแม่ ถูก
<laughs> แล้วตัวนี้กินแล้วขาวใสไหมลูก
ถูก
ตัวนี้กินแล้วชะลอริ้วรอยไหมลูก
ถูก
แล้วตัวเนี้ยพวกตับไตไส้พุงจะแข็งแรงไหมลูก
แข็งแรงถูกค่ะ ชอบอ่ะ ไม่มีกระดิ่ง ไม่มีกระดิ่งตึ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 ง
ไม่มีกระดิ่ง
ทุกคนคะเนี่ยมวยหัวเราะกันอารมณ์ดีทานแล้วอารมณ์ดีด้วยอารมณ์ดีเนี่ย
อ่ะกดตะกร้าหรือยัง ไม่ฟ้าจะบอกกับทานอารมณ์ดีจริงๆเพราะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามี L-gluta เนาะ L-cysteine L-glutamine 3 L ตัวนี้ทำให้เราผิวขาวกระจ่างใสนะคะและที่ต้องบอกว่าทำไมถึงอารมณ์ดี ก็ต้องบอกนะคะว่ากลูต้าเนี่ยเข้าไปเขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะแล้วก็เข้าไปกระตุ้นการทำงานของวิตามินซีที่มีอยู่ในร่างกายวิตามินอ e, วิตามินดีที่อยู่ในร่างกายทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
ฉ่ำมาก เอางี้นะ ใครอยากกดตะกร้ากดเถอะเพราะเราพูดกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไม่ซื้อเหรอ
ไม่ถึง
390
เท่านั้นแต่อยากให้ซื้อเซ็ตใหญ่นะเพราะจะได้แก้พรีเซนเตอร์ของเราด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะก็คือ
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
หนูค่ะ จริงๆในตะกร้าเนี้ย2ตะกร้าเนี้ยบอกเลยนะ390กับ 1,000 บาทเนี่ย
1,000 คุ้มกว่าพี่ฟ้า
คือมันมีไม่กี่ร้อยนะ
จะบอกว่าใครกดทันให้กด
ในวันเนี้ยที่จะบอก
เนาะใครกดทันให้กดพี่ฟ้า
ถูก อะไรจะมาตั้งตรงนี้
ถูกอีกแล้วถูก
เพราะว่านี่ให้มันฉ่ำให้มันเห็นไปเลย
เอ อให้มันฉ่ำให้มันเห็นไปเลย
เดี๋ยว TikTok
บาง ทีก็อยากให้แบบรักพี่ฟ้ารักพี่ฟ้ากดให้พี่ฟ้าได้ยังคะจิ้มใจจบถือว่าเก่งมากคนนี้ถือว่าเก่งมากนะคะ
ถูกต้องนะคะ
อืม
ใครที่อยากรูปที่เป็นแก้วของพี่ฟ้านะคะ อันนี้เป็นแก้วคู่นะคะสำหรับพรีเซนเตอร์คู่ก็คืออิงลอตนั่นเอง ส่วนของพี่ฟ้าน่าจะหมดไปแล้วป่ะ
ไม่หมดนะ
ไม่หมดไม่หมดแต่จะบอกเลย
ยังมีอยู่ค่ะ
มีค่ะ
ว่าพรีเซนเตอร์ของเราอ่ะพรีเซนเตอร์ของเราจะให้พรีเซนเตอร์เก้าแต่วันนี้นะเขาจะวันนี้ที่โชว์ก็คือเป็นของพี่อิงฟ้าชาลอตนะคะเห็นไหม่ล่ะ
ใช
อ่ะทุกคนค่ะช่วงนี้บอกเลยเป็นช่วงที่ประกวดนางงามพี่ฟ้าต้องนอนดึกตื่นเช้าบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว booster ที่ดีมากๆเลยแล้ว